สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิ๊กตู่เสียใจตำรวจควบคุมฝูงชนเสียชีวิตในเหตุการณ์ชุมนุมม็อบ REDEM เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจกรณีร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์สินเสริฐสังกัดสน.ธรรมศาลาซึ่งปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนในเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในเวลาต่อมานายกรัฐมนตรีรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาทุกระดับดูแลสวัสดิการตามระเบียบทางราชการอย่างเต็มที่และให้กำลังใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตที่สำคัญจะต้องใส่ใจเรื่องสภาพความพร้อมของร่างกายและจิตใจก่อนปฏิบัติหน้าที่ด้วยอย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือผู้ชุมนุมก็ตามโดยขอให้ผู้ที่จะชุมนุมตระหนักถึงเรื่องนี้ให้มากทุกคนมีสิทธิชุมนุมได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นหรือใช้ความรุนแรงหรือยั่วยุให้เกิดความแตกแยกในสังคมรวมถึงฝากความห่วงใยถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายและขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนระมัดระวังปฏิบัติตามหลักยุทธวิธีสากลโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและตนเองเป็นสำคัญโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ